เอ้ย
น่าจะทันสังเกตเลย
สองตีปะเนี่ยทำไมล่มเยอะจังวะ
น่าจะสองตีนะ อุ้ย
ข้างบนมีปืนไหมฮะ
สวยจังอ่ะ
ไอ้เหี้ยมีหมัดลำแขน
มีคนลงข้างบนวะเนี่ยโอ้ยมีไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ปืนอะปืน
มีคนลงข้างบนอะ
ปืนปืนปืน อ่ะมีหัดกัน
อยู่บนหัว
น็อกอะบนหลังคาฝั่งโน้นอะ
โอเค
บินไปแม่งเลยละกัน อะไรเนี่ยมึงยิงกูไม่โดนจริงดิ
ระวังหลัง
<laughs> บอทหรือคนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
คน บอทมา
เอ๊ะไอ้นี่ ยิงไปอยู่กับคนวะ
เฮ้ยไปไหนอะ เฮ้ย เขียดใจเย็นดิ จะทิ้งกัน
ไม่ฝั่งนู้นมีคน
เฮ้ย
คนเยอะเหรอฝั่งนั้น
ใช่ใช่คน
เยอะแหละ
อุ้ยโอ้โห บอท โอ้โห
ไป ไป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 
แป๊บนึงนะ
มาแล้วดู มาหาแล้ว
ขึ้นมาขึ้น อยู่ฝั่งตรงข้ามยิงกันอยู่กับบอท26
ตรงข้าม
มันอยู่ตรงเนี้ย
ไม่เห็นแล้วอ่ะ เฮ้ยทำไมข้างล่างมีเสียงตีนวะ
เฮ้ยมันยิง
เฮ้ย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 
โอเค มุมนี้ยิงไม่ได้อะไม่เห็นมัน
ยังไม่เห็นคนเลยเฮ้ยเลือดลดไปแล้ว
มันอยู่ข้างล่างอะ เอ้ยไม่คิดจะโผล่เลย
เฮ้ย มันเล่นกันสงบสุขจังวะ
เฮ้ยโผล่หน่อยสิ
แอบเหรอมันแอบเหรอ
มันแอบ เหมือนมันกลัวโดนยิงอ่ะ
เฮ้ยมันเกมอ่ะเกมยิงคนคน
เสียงเท้าโผล่
ออกมาเร็ว
มาแล้ว
ออกมายิงกันเลย
ออกมาแล้วข้างล่าง เจอแล้วข้างล่างตีนเลย มันอยู่ตรงกลางมันจะไปตรงกลาง
อร่อยอ่ะ
วาร์ปโอ้โห
เอ้ยมาขึ้นเนาะอันนั้นเหรอมาขึ้นวาร์ป
ใช่ใช่ใช่มันขึ้นวาร์ปหนี มันโดนยิง
ไม่โดนวะ
ไม่คนไม่คน
แอะ
เจ็บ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 
วะวะ วะ
ใครแม่นกว่ากันใครแม่นกว่ากัน
ฟังเขตมันไม่เห็นเลยอะ
ก็แตกรอบ ไม่มีปืนยิงระเบิดใส่มันอะ
ลงหาของดีกว่า
มันไปยิงกับบอทข้างล่าง มันไปยิงกับบอทข้างล่าง
เออ ไม่ได้ยินเสียงตีนวะ
มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่ตรงนี้ มาร์คไม่โดนได้ไงเนี่ย
ไม่อยู่ข้างล่างเหรอหัวแดง
ใช่ได้ไงสแกน มันรู้มากอะ โผล่สิ
ตู้อยู่ข้างบนเหรอ
ใช่ วงบีบนะจ๊ะ
จริงฮะวงบีบจ๊ะ
มันโดดไปอะ
บีบจ๊ะอยู่ตอนที่เลยจ๊ะ
ลงว่ายน้ำไป
ไปแบบเซอร์ไพรส์น้องๆ
น็อกหนึ่ง
บึ้ม
อีกตัวหนึ่งโดดไปไหนอะ
มาแล้วจ้า
นั่นน่ะว่ายน้ำอยู่ทางขวาเขตยิงให้หน่อยได้ปะ
เฮ้ย เอา
เขตอยู่ไหน
ในวงตรงนี้ชายหาดเออแม่งซ้ำเลย ข้างหน้าเห็นปะโดดร้องอยู่
แป๊บนึง
เดี๋ยวพ้นนี้ไปก็เห็นแล้ว
ฮะ
เรียบร้อย
ยังน็อกอยู่ ข้างไหนอะอ๋อเจอแล้ว
เอ้ยใครโอ้เขา
เจ็บ ยิงเพื่อนกูกูก็ยิงเพื่อนมึง เจ็บ ตาย ทำยาแป๊บ จะมี sniper มาแล้วกัน เอายาเลยน้ำแข็งดีวะ เฮ้ยน้ำแข็งตรงนี้ดีกว่าโอเค ต้องไปชกนู่นนะวงบีบไปแล้ว ตัวนี้มีอะไรบ้าง โอ้ไม่มีอะไรเลยเนาะ ไม่นะวงบีบ มีเคลื่อนที่ไหมเอ่ย
เอาเป็น exotic ไม่ดีกว่าเหรอนะ
อันไหน
นั่นน่ะเรืองแสงอะ
อ๋ออันอ๋อ ไม่เห็นนะ
อันนี้ดีกว่าดิ
อ๋อดูไม่ออกเมื่อกี้ <laughs> ไม่ทันสังเกต อ๋อบอทก็ยังมีคนเอา ชุบเขตดีกว่าชุบเขตก่อนดีกว่า มีคนเอาบอทไปซ้ำ มีเค้กให้กินด้วย มีเค้กให้กิน แต่เดินเข้าวงก่อนก็ได้
เข้าวงดีกว่า เฮ้ยมีบอทด้วยนี่ เอ้ยมีคนอีกกัน
ใช่ใช่ อยู่ไหนทางขวา
ทางขวา
นี่ยาเกาะ
<laughs> มีเสาทองด้วย
พิซซ่า
เอาลงไปวะ ครับครับ
ไปยิงบอทกัน ไม่มีคนมาใช่ไหม
ดู งับงับงับ เก็บด้วย
โอ้ เดินเมาไปติด เอ้าเออเราเล่น3คนดีกว่า <laughs> ยามันเศษอะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ยามันเศษ มาเก็บยาด้วย
ได้เลย
นี่ไงปั๊มมีคนปะวะ วงยังอยู่นี่ดีอยู่ ต้องเล่นเกมนี้แล้วต้องเล่นแล้วปั๊ม
ไม่ได้แรมไม่พอ
เอ้ยดิวเล่นอยู่ ใช่ไหมดิว มาเลยดิวเล่นเลยเว้ย
เล่นอยู่เล่นอยู่วันนั้นเล่นอยู่
แหลกกันดิ
ไม่แหลกไม่แหลกนะ
โอเวอร์วอต
หืม
โอเวอร์วอต
ไม่แหลกไม่แหลก เล่นได้เล่นได้
เอากด
โหลดมาแล้วเหรอ เอ้ยไม่ใช่ดิไอเนี่ยก่อนแน่
ใช่เคย ปาล์มเคยโหลดมาแล้วไอ้ดิวเคยโหลดมาแล้ว
เล่นอยู่ตาเดียวเล่นไม่เป็น
เอ้ยตัวนี้บอทอะไรนี่
มันลบทิ้งอ่ะ
อยู่ไหน
เฮ้ยสลิง
ต้องก็ต้องติดตั้ง
อุ้ย
เฮ้ย
ใหม่ปะถ้าบอกเราจริงเออ
ฮะ ข้างหลังนี่ ว้ายสามคนสะพานสะพาน
ไอ
มันโหลดมาจากไหน
เอาแล้วมึงไม่สแกนเล่าบอท
มันอยู่ในไหนอะอีพิกเหรอ
มันอยู่ในไหนอะดู
อีพิก
ฮะ epic epic epic
มันอยู่ข้างรถชุบว่าโดดแล้วโดดแล้วโดดหนีไปแล้ว
เฮ้ยทำไมยิงไม่โดนอ่ะ มีตัวขวาประชิดน่ะเมื่อกี้เห็น แวบๆนะ
เอ้ยมันมีสไน
จำได้ว่ากู login ในเฟซ
อ่าโดนแล้วมึง
เฟซใครเนี่ย
โอ้ไม่นะ
อยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวกู login ในเฟซมึง
รถชุบรถชุบสะพานวิ่งมาแล้ว
สวัสดี
มานี้มึงไปไหนนี่
ไอตัวไกลๆอ่ะ เดี๋ยวไอตัวไกลๆ
ไม่เขียนเรียกบอดมาชุบ
ไม่หมายถึงนั่นแหละ ไอตัวนี้อยู่ไหนวะน็อกตรงนี้ เต้นใส่มันไปหนึ่งทีเอ้าบอดจบแล้วใช่ไหม
ใช่ชุบอะ
ทิ้งเพื่อนเลยเหรอไอตัวนั้นน่ะ
อันนี้คืออะไรวะ
เออกระโดดหนีเพื่อนไปเลย
เออ
แค่นี้
เออกูว่า กูใส่ไปแล้ว
เดี๋ยวพี่ตั้งค่าให้อันนี้ให้มันต่ำที่สุดจะได้เล่นได้แบบตอนนั้นไอ้ดิวยังไม่ได้ตั้งแบบต่ำแบบต่ำสุดนะยังไม่ตั้งแบบต่ำสุด เดี๋ยวพี่ตั้งให้ อันเนี้ยเนี่ยแบบตั้งแบบพี่เนี่ยต่ำสุดแต่ตัวละครสวย
จำรหัสเฟซได้อยู่ใช่ไหมดิว
ฮะได้
จำได้
เอออะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
ไม่รู้ น้องอะไรก็ไม่รู้
โอ้ สองสองสอง
เอ้ยเราไป กล่องทองปะ
อะไรนะที่หัก
ไปกล่องไปเปิดกล่อง
อืม
อยากรู้ว่าเอ้ยนั่นไงมันไปเก็บเพื่อน
เนี่ยเดี๋ยว
นม
ไอเราก็เป็นแบบนี้
ใช่ใช่กูไม่เล่น มันเป็นแต่ก่อน
บินบินบินจะเป็นบินไม่ดีนี่แล้วไอ้บิน
ไม่เล่น
เนี่ยดู
อีกแล้ว ไปแล้ว
ของแบบ เนี่ยก็มีแต่แบบเนี้ยเฟซดิว
อ่ะเรียบร้อย <laughs>
เออไม่มี กูเลิกเล่นปูนแล้ว
ขอบคุณบอทที่สแกน
อืมมีแต่อันเดียวเลย
นะไปเปิดกล่องเลยขอบวงพอดี
มีแต่สายโชว์ของเลยดิว
ของก็ขายกัน story กันเองไม่เกี่ยวกับกู
โอ้มีของมีรุ่นด้วย
ตีสาม รู้สึกว่าจะไม่ค่อยตึงตีสามตีสี่ ความรู้สึกนะ
เอ้ยอันนี้ กระสุนใครหล่น
เออลามะ
ไหนวะ เอาที่เปิด
นั่นอยู่ข้างนู่นข้างบน อยู่ในข้างหน้า
ตื้อดึง
โอ้เมื่อกี้เป็นอะไรที่แย่ ได้ยินเสียงสไนหันไปที่สะพาน
ซึบ
แสงแสงสไนสามตัว
ซึบ
เอ้านี่เลือดไม่เต็มเหรอเอ้าทำไมเลือดไม่เต็มวะ เอ้า
เกาะดุไม่เต็ม
ทำไมไม่เต็มตอนไหนวะเนี่ยเพิ่งรู้ตัว
ไอ้เหี้ยไก่เหี้ย
อุ้ยหลบด้วยจุ๊กด้วย
วิ่งมาจิกเฉย
โอเคเราจะได้อีก3ขวดใช่ไหมเออ
ใช่ใช่ นี่เราต้องเล่นสควอตเราจะได้4 ขวด
<laughs>
แต่เราจะไม่ได้ใช้ยาเราจะเป็นปุ๋ยไปก่อน ลอลอเอ๊ะ ฟูฟู
ฮะวงไกลด้วย ระดับหนึ่งวงไกลระดับหนึ่ง
ทำไม ทำไมมันเข้าไม่ได้
จำรหัสถูกหรือเปล่า มันบั๊กอะไรเปล่า
ถ้าผมล็อกอินด้วยเฟซอะไรปกติ
กูก็เข้ายากเหมือนกัน ตอนจะเข้าทีแรกเนี่ย
พากันทำอะไรไว้หรือเปล่า
ไม่สิ เนี่ยมันให้ใส่เมล เมลผมก็อันนี้ไม่ใช่เหรอวะ ไม่ใส่เมลไม่ใช่เหรอ
เอ้ยตรงนี้มีที่เปิดอีกอันหนึ่ง
ไม่ ใส่ ID ชื่อ ID ไม่ได้ใส่เมล
เอ้ยแต่วงมาแล้วนี่หว่า
ใช่ใช่
กดไปเล่นแล้วกัน
ไอดีชื่อเฮียอะไรวะ
เกาะก็อยู่ตรงกลางด้วยแบบโอ้โห
ไอดีชื่อเฮียอะไรวะประเด็น
<laughs> ID ชื่ออะไร
ลืมแล้วเลยปกติมันล็อกอินด้วยเฟซมึงไม่ให้เข้าเลย
มีวงเหลืองปะวงเหลืองอยู่ไหนฮะ
อุ้ย อยู่เกาะ
แล้วมันต้องทำไงอะ
ลองกดลืมรหัสได้ปะหรืออะไร มันใส่อีเมลได้อยู่นะใส่อีเมลแทนได้
มันอีเมลนี่อีเมล
ใช่
ความใส่แล้วไม่ได้เมื่อกี้
accept address
อุ้ยโดน เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ดูให้จบตานี้
อีเมล address ก็
ออกซ้ายอ่ะเขตไปซ้ายเลย
อีเมลไง
เฮ้ยบอทมึงเข้ามาดิ <laughs> เดี๋ยวก็ตายวงหรอก
เราไปซ้ายเราไปซ้ายยิงกันอยู่ซ้ายยิงกันอยู่ซ้าย เราต้องเข้า position ก่อนไม่งั้นเราโดน กดโดนเกาะยิง ไม่งั้นไม่มีที่อยู่
มันอ่านว่าเฮียอะไรเนี่ย ไม่เสียจริง
ลงตรงเนี้ย เฮ้ยติดต้นไม้ไปได้ <laughs> อย่าติดต้นไม้
ไหนล่ะ
<laughs> ยิงกันอยู่อ่ะยิงกันอยู่
คืออะไรวะ
อย่าขึ้นไปยืนข้างบนหนึ่งเลย
ใช่มันเชื่อมกับบัญชีกูอยู่เหรอ
ไม่รู้ว่ามีคนหรือเปล่า
เหมือนมันบอกว่าเคยมันเชื่อมกับบัญชีอะไรไว้อยู่
ไปแล้วมีปะ
ไม่มี
ไม่ขึ้นไม่มี
ไม่ใช่ฮะ
เขายิงกันอยู่ข้างบน
เอ้ยเลยเลยเลย
ลองอีเมล
โอ้โหยิงเขาเลือดไม่ลดเลย
อืม
โอ้โหกันนั้นมันกระแพงน้ำแข็งหรืออะไรน่ะ
แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้เข้าเกี่ยวกับบัญชีกูแล้วเด็ก
เขาเล่นอะไรกันบนนั้น
อีเมลมึง
โดนระเบิดเจ็บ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 หมด เฮ้ยกูก่อยิงอ่ะเกาะมีคนปะ
ไม่ได้ดีกว่า
มันจะไม่มีแต่เราต้องเข้าวงแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เราอยู่ตรงนี้นานไม่ได้ โฟกัสโดนโฟกัสแล้วชิบหายไม่ได้เข้าวง
คืออะไรเนี่ยมันให้สแกนอะไรเนี่ย
อันนี้มันเบราว์เซอร์ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว success แล้วไม่เหรอ เขียน success แล้วสมัครใหม่เหรอ
ไม่ออกไป
เฮ้ยวงต่อไปไม่อยู่แถวนี้วะเฮ้ย
เข้าด้วย
September
อีเมล
วงจบแถวนี้กันหรือ
อยากอยู่บนเนี้ย
อย่าลืมหน้า
คนนั้น
อะไรเนี่ย
อืม อย่าลืมรหัส
เจ็บโอเคเราหนีขึ้น
นี่อะไร โอเค
First name ชื่อ ตัวที
เอา
ไม่มีคนไม่มีคน
แม่งอยู่นี่แบบวงรัว
มีน้ำแข็งปะ
ไม่มีอ่ะ
ระวังระวังมัน sniper นะ นี่ยา มีชุบกันน่ะ
เฮ้ยใกล้ๆเลยนี่ตรงนี้ไม่ที่ชุบ
ใช่มันมีที่ชุบข้างล่างแต่ว่ายิงไม่ได้อะมันสร้างกล่องโอ้ย
เอ้า
มันเอา sniper ยิง มีทิศอื่นยิงเราอีกเหรอ
ยังไง
เราต้องไปหามันอะ
เอ้ยมีร่มมีคนบินมาเหรอ
อ๋อมันโดดลงไงมันบินไงพวกเกิด
ไอ้พวกที่เกิดนี่หว่า
เราต้องลงข้างล่างอะเขตอ้อมขวาได้ปะ อ้อมขวาอ้อมขวาขวาล่างขวาล่างขวาล่าง
ไปได้ไปเลย
ไปได้ไปได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาต้นไม้บังพวกนี้กัน
ยิงกันไปเลยยิงกันไปเลย
วงมันอยู่ฝั่งนี้ไงพอถึงจังหวะวงบีบเราก็วงไปทางนู้นเราก็ไปยึดตรงนั้นคืน
ใช่วิ่งกลับ
เอาเราก็ต้องมาอยู่ตรงนี้ก่อนอันดับแรก เฮ้ยเหมือนมันเห็นนะ มันเห็นพวกสเก็ต
เฮ้ยสลิง
มันขึ้นข้างบนมันขึ้นข้างบน โดนไป130แอบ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 เลยแอบเลยไม่ต้องโผล่ไม่ต้องโผล่อย่าดูมันถ้ามันแหลมมากๆค่อยยิง ไม่แหลมเลยไม่ต้องโผล่
อันนี้คืออะไรพี่
ฮะ
Display name
ก็ชื่อเกมไอชื่อ
ชื่อในเกม
ไอดีนี่แหละ ซ้าย
ชื่อ ID นี่คือต้องจำใช่ไหม
สปายกลับมาแล้ว
ใช่ใช่ที่จะเข้าเกมน็อกน็อก เฮ้ยมีตัวใกล้ชุดดำ
มันมีตัวที่วิ่งมันว่ายน้ำผ่านมาได้อ่ะ
ใช่ใช่ชุดดำชุดดำใช่ใช่ใช่ ชุดดำอยู่ตรงเนี้ย
ฮะบอลผมเป็นปุ๋ยไปแล้วฮะ
ยังไงยังไง
ไอ้เหี้ยลืมไปว่ามีอยู่ข้างบนเขาอันนั้นบนหิมะด้วย
โดนไป101
มันอยู่หลังต้นไม้อ่ะ
หลังต้นไม้อ่ะนะ
น็อก
สวย
ตามนะ ดูตาม
โอเคไอพวกเอ้ยไอพวกเขาโผล่อะ จะล้มโอ้ยไม่ล้มอ่ะ
ไม่ได้ มีคนตั้งไปแล้ว
โอ้โหไม่โผล่เลย มีกระสุนระเบิดปะมีกระสุนระเบิดปะ
กระสุนระเบิดมีนัดเดียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีมากดีมากดีกว่าไม่มี จะล้มโอ้200เจ็บนะ วงต่อไปทางนี้นะ วงต่อไปทางนี้นะ
มาดิ
ไม่มาเจ็บนะ มาแล้ว
ไหน
น็อกหนึ่ง
Display Name
มันอยู่สลิงอ่ะมันจะสลิง <laughs> จะสลิงให้ได้
มันต้องตั้งแนวไหนอะพี่
สนใจ เป้าสนใจเป้ามาแล้ว
display name
ชื่อไม่ซ้ำมีตัวเลขอะไรพวกนั้นปะ ตายหมดเหลือคนสุดท้าย
เดี๋ยวไหนวะ
ไอตัวเมื่อกี้ไอตัวที่วิ่งเข้าวงอ่ะ ไอตัวที่วิ่งเข้าวงจำได้ปะที่เรายิงมันไม่ได้
อ๋อเหรอ เอ๊ะไปแล้วเขาบอก
คิดว่าใช่นะ คิดว่านะ
ยิว่า
ขึ้นไปเล่นบนนี้แล้วกัน หาก่อน โอเค โดนวงบนตรงนี้โอ้โดนว่ะ
นี่ไงเห็นแล้ว
ยิงเลย ยิงเลยโอเคสบายแล้วอย่ากินยาโชว์
<laughs>
ได้นะ
เฮ้ยบอกแล้วโอ้ตีสามมันดูกันไม่ทั่ว <laughs>
เฮ้ยเขากลับมาแล้วว่ะ
ไอ้
กลับมาแล้ว
สวัสดีครับ